สวัสดีค่ะ พบกันกับพึ่งเหมือนเดิมนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้พึ่งก็จะมาแนะนำวิธีดื่มน้ำขิงผสมมะนาว เวลาไหนสลายไขมันได้ดีที่สุดนะคะ และพึ่งก็อยากจะบอกว่าขิงเนี่ยมีสรรพคุณมากมายเลยทีเดียวค่ะ นี่คือขิงแก่นะคะ ขิงแก่ที่มีสรรพคุณที่เยอะมาก และขิงแก่ที่ได้อายุต้อง สิบเอ็ด เดือนถึง สิบสอง เดือนเท่านั้นนะคะ ถึงจะเรียกว่าแก่จัดและได้ประโยชน์มากๆค่ะค่ะ ขิงนี่ก็เป็นสมุนไพรไทยนะ และอีกตัวก็คือมะนาวค่ะ มะนาวนี่ก็ให้วิตามินซีสูงมากๆ เมื่อผสมรวมกันแล้วร่างกายเราจะเลิศเลอ perfect แน่นอนค่ะ การดื่มน้ำขิงเนี่ยไม่ใช่แค่เจ็ดวันแล้วเห็นผลนะคะ น้ำขิงนี่ต้องค่อยๆเป็นไปนะคะ ก็จะประมาณเป็นเดือนนะ ถึงจะเห็นผลว่า เฮ้ย มัน มันโอเคเว้ย ค่ะ สำหรับพึ่งก็เลือกดื่มอยู่เวลานึงนะคะ แต่ยังไม่บอกค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสรรพคุณกันเลยค่ะ ว่าสรรพคุณเนี่ยมันมีอะไรมั่งนะ เท่าที่เพิ่งไปศึกษาหาข้อมูลมานะคะ และก็ถ้าตกหล่นข้อมูลข้อมูลใดไปหนึ่งข้อก็อย่าว่ากันนะคะ ค่ะ ข้อมูลที่เพิ่งได้มาก็คือขิงเนี่ยเขาช่วยป้องกันการเป็นหวัดได้ดีมากเลยค่ะ และก็ยังช่วยบรรเทาอาการเจ็บคอ และก็ช่วยดีท็อกล้างสารพิษร่างกายนะคะ ให้ออกไป และที่สำคัญก็ยังช่วยให้ระบบย่อยอาหารของเราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และก็ช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ผิว และก็ช่วยบำรุงผิวของเราได้ด้วยนะคะ ให้มีน้ำมีนวล และที่สำคัญเลยนะคะ สำหรับคนที่อยากจะลดน้ำหนัก เขาช่วยลดน้ำหนัก และก็ช่วยสลายไขมันในร่างกายของเราที่สะสมมานาน ได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยค่ะ ถ้าเราดื่มแบบว่าต่อเนื่องนะคะ ค่ะ น้ำขิงเนี่ยเขาจะให้รสชาติไปทางร้อนนะ และขิงเขาก็มีฤทธิ์คล้ายสารคาเฟอีนนะคะ มันจะไปกระตุ้นการตื่นตัวของร่างกายเรา ให้กระชุ่มกระชวยกระปี้กระเป๋าสดชื่น น้ำขิงเนี่ยจะเหมาะที่สุดนะคะ ก็คือดื่มตอนเช้าก็คือดื่มก่อนอาหารอย่างน้อยสัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ มัน มันจะดีมากๆเลยค่ะ และอีกเวลาหนึ่งก็คือ ดื่มก่อนออกกำลังกายนะคะ อย่างน้อย สามสิบ นาที เพื่อให้น้ำขิงและมะนาวเนี่ยเขาไปดูดซึมไขมันตามร่างกายของเราเอามาเผาผลาญนะคะ แปลงเป็นพลังงานให้เรานะคะ และไขมันที่ถูกเผาผลาญนี่ก็จะออกมาในรูปแบบของปัสสาวะนะคะ ค่ะ และอีกเวลาหนึ่งก็คือหลังอาหารมื้อเย็น อย่างน้อย สามสิบ นาทีนะ และเวลาที่ไม่สมควรจะดื่มเลย ไม่ควรเลยก็คือดื่มน้ำขิงผสมมะนาวก่อนนอน ไม่ควรดื่มเลยค่ะ เท่าที่เพิ่งศึกษาข้อมูลมานะคะ หลายๆคนที่เขาค้นพบเนี่ยเขาบอกว่าน้ำขิงกับมะนาวเนี่ยไม่เหมาะกับการดื่มก่อนนอน เพราะว่าขิงเขาคล้ายสารคาเฟอีน เขาก็เปรียบเสมือนกาแฟละค่ะ กาแฟเขาเหมาะกับการดื่มตอนเช้ากับระหว่างวัน ก่อนนอนไม่เหมาะ น้ำขิงก็เช่นกันค่ะ ฉันใดก็ฉันนั้นนะ ไม่เหมาะค่ะ เพราะว่ามันจะทำให้เรานอนไม่หลับ เพราะน้ำขิงเนี่ยมันจะไปกระตุ้น ให้ร่างกายเราสดชื่นกระปี้กระเป๋านะคะ นั่นแหละค่ะ มันจะทำให้เรานอนไม่หลับ จึงไม่เหมาะกับการดื่มก่อนนอน แต่ถามว่าอยากดื่มดื่มได้ไหม แต่คุณนอนไม่หลับก็โทษขิงไม่ได้นะคะ เพราะว่าเออเขาเขาเออไปกระตุ้นการตื่นตัวของร่างกายนะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำของผึ้งกันเลยค่ะ ว่าผึ้งทำน้ำขิงแบบไหนนะคะ สำหรับการเอ่อ ใช้ขิงสดนะ ค่ะ เตรียมขิงแก่หนึ่งเงี้ยงนะคะ พร้อมมะนาวค่ะ ส่วนขิงนี้ก็ไม่ต้องปอกเปลือกนะคะ ทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ จากนั้นก็มาฝานหรือจะหั่นแบบผึ้งก็ได้นะคะ ส่วนมะนาวนี่ก็แกะเม็ดออก เมื่อหั่นเสร็จแล้วเราก็นำขิงที่เราหั่นใส่ลงไปในถ้วยแก้วนะคะ กะเอาเองเลยนะคะ จะใส่มากน้อยแค่ไหน ส่วนน้ำผึ้งเนี่ย ผึ้งเองก็ไม่ใส่นะคะ เพราะว่าน้ำผึ้งมันหวานเนาะ ถ้าอยากจะสลายไขมันไม่ต้องใส่น้ำผึ้งนะคะ ค่ะ เมื่อเติมน้ำร้อนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็บีบมะนาวลงไป บีบให้หมดลูกเลยค่ะ จากนั้นเราก็คนให้เข้ากันนะคะ เมื่อคนเข้ากันดีแล้วก็พักทิ้งไว้ สามถึงห้า นาทีนะคะ ไม่ต้องพักจนอุ่นนะคะ ให้เหลือความร้อนเอาไว้นะคะ มันจะดีมากๆเลยค่ะ โอเค ได้เวลาดื่มแล้วค่ะ ผึ้งจะดื่มแบบนี้นะคะ ก่อนออกกำลังกายอย่างน้อย สามสิบ นาทีนะคะ เพิ่งมีความรู้สึกว่าเวลาออกกำลังกายเนี่ย มันจะมีความรู้สึกแบบว่ามันร้อนวุบวับวุบวับนะคะ เพราะขิงเนี่ยเขามีฤทธิ์แบบว่าเผ็ดร้อนเนาะ นี่แหละค่ะ การออกกำลังกายของผึ้งกล้าพูดเลยค่ะ มันช่วยได้มากเลยทีเดียว ค่ะ นั่นก็เป็นการดื่มน้ำขิงก่อนออกกำลังกายของผึ้งอย่างน้อยครึ่งชั่วโมง ก็จะประมาณนั้นนะคะ และผึ้งก็อยากจะบอกว่า เออ ไขมันของผึ้งที่อยู่ไม่ว่าจะส่วนแขนส่วนขาหรือลำตัวนะคะ ผึ้งมีความรู้สึกว่าเออมันก็บางลงนะ มันบางลงแล้วมันเห็นได้ชัดว่าตลอดระยะเวลาที่ผึ้งทำดื่มมามันได้ผลนะ และผึ้งก็อยากจะบอกว่าถ้าใครเอ่อไม่มีเวลาแบบว่าเอ่อฝานแล้วก็ ทำดื่มนะคะ มันก็จะมีแบบว่าขิงแบบชงด้วยนะคะอ่าแบบชงเนี่ยก็จะเป็นยี่ห้อนี้นะฮอตต้านะอ่าผึ้งก็ซื้อมาติดไว้เผื่อผึ้งไม่มีเวลาผึ้งก็จะได้แบบว่าชงได้เลยนะ ก็คือไม่ต้องมานั่งซอยนั่งหั่นให้เสียเวลานะคะ แล้วแต่นะคะ แต่อย่างผึ้งนี่เอ่อผึ้งได้ทั้งสองแบบก็คือแบบแบบสดมันก็ มีความรู้สึกว่าเออมันได้สดๆนะ แต่แบบว่าเป็นแบบชงมันก็อีกแบบหนึ่งนะ แต่อ่ามันก็จะแตกต่างกันนะคะ มันอยู่ที่ความรู้สึกนะ แต่ผึ้งก็ซื้อติดไว้นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ผึ้งก็จะฝากไว้ด้วยนะคะว่าน้ำขิงผสมมะนาว สลายไขมัน ดื่มก่อนออกกำลังกายได้ผลที่สุดค่ะ